สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียน โรงเรียนบ้านค้อกำแพง ขอนำเสนอการดำเนินงาน โครงการสุขาดี มีความสุข Happy Toilet มาชมกันเลยค่ะ
การดำเนินงานตามโครงการสุขาดี มีความสุข โรงเรียนบ้านค้อกำแพง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 มีการเปลี่ยนโถส้วมแบบนั่งยอง เป็นแบบนั่งราบ เปลี่ยนบ่อปูนเก็บน้ำเป็นถังเก็บน้ำแบบมีฝาปิด เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย มีสายฉีดเพื่ออำนวยความสะดวก เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ การดำเนินงานจัดการห้องน้ำในสถานศึกษาให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อ และสร้างความพึงพอใจให้นักเรียน คุณครู และผู้ใช้บริการ นักเรียนและครูยิ้มได้ ถูกใจห้องน้ำสะอาด โดยมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษา ตามเกณฑ์มาตรฐานการดำเนินการตามหลัก 5 ส ให้บรรลุผล 5 ประการ คือ สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเรา มีแสงสว่างเพียงพอ มีเวรรับผิดชอบประจำวัน เพื่อดูแลความสะอาด ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค สะดวก เรามีห้องน้ำที่มีชักโครกนั่ง และมีสายฉีด เพื่ออำนวยความสะดวก สบาย ครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน สามารถเข้าใช้ห้องน้ำด้วยกันได้ โดยไม่แบ่งแยก โดยเรามีห้องน้ำที่สะอาด สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้ สุขลักษณะ ในห้องน้ำของเรา มีกระดาษชำระ สบู่เหลวล้างมือ ถังขยะ และรองเท้าสำหรับเปลี่ยน ก่อนใช้ห้องน้ำ ปลอดภัย ปลอดเชื้อ สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเราจัดตกแต่งสวยงาม มีกลิ่นหอมจากมะกรูดและใบเตย คืนอากาศสดชื่นให้กับห้องน้ำเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามครูผู้ดูแลการทำความสะอาดห้องน้ำ มีความดีใจและประทับใจเป็นอย่างมาก ที่โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สะอาดสวยงามได้มาตรฐาน และเราสัญญาว่าจะดูแลห้องน้ำให้สะอาดให้น่าใช้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนครูโรงเรียนบ้านค้อกำแพง และเป็นครูผู้รับผิดชอบการดำเนินงานตามโครงการ สุขาดีมีความสุข Happy Toilet ขอขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้โรงเรียนของเราได้มีห้องน้ำสะอาด สวยงาม และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านค้อกำแพงขอสัญญาว่า จะรักษามาตรฐานในการดูแลห้องน้ำให้สะอาดและน่าใช้ตลอดไปค่ะ
ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ ห้องน้ำสว่างไม่น่ากลัวค่ะ
ตั้งแต่ปรับปรุงห้องน้ำมา ห้องน้ำน่าใช้กว่าเดิม มีอ่างล้างมือ มีชักโครกด้วยครับ เยี่ยมไปเลย
นี่เป็นไงบ้างสะอาดไหมลูก
สะอาดมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยอันนี้ใช่ไหม โอ้ โอเค เยี่ยมเยี่ยมดีมากเลยครับ สุขาดีมีความสุข Happy Toilet
สุขาดีมีความสุข Happy Toilet นี่คือห้องน้ำแห่งความสุขของโรงเรียนบ้านค้อกำแพงค่ะ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม